ล่าสุด เป็นทนายเดชาครับ อยู่ๆก็มาแจ้งข่าวให้กับนักข่าวทราบไง นะ โดยบอกว่าหมายข่าวศาลวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี หกแปด เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาฟังดีๆนะครับ ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก นัดฟังคำสั่งคดีละเมิดอำนาจศาลครับอ้าวกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับพบเจอกับผม Easy ยุคนยุคนชนข่าวเป็นประจำเช่นเดิมนะครับหากชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยนะครับทันทีที่มีสถานการณ์ข่าวด่วนเนี่ยเราจะมาพบเจอกันเป็นเช่นเดิมนะครับติดตามผมยุคนเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นไม่ผิดหวัง อย่างแน่นอนนะครับ ล่าสุดนะครับเพิ่งมีรายงานข่าวด่วนมาจากศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนะครับตัดสินจำคุกคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาสายข่าวนั่นก็คือทนายเดชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์เพิ่งแจ้งรายละเอียดนี้ให้กับกลุ่ม ไลน์ของนักข่าว หรือว่าผู้สื่อข่าวได้รับทราบกันนะครับก็อย่างที่ผมนำเรียนนะครับว่าผมเองก็เป็นนักข่าวนะครับแล้วก็มีทีมข่าวเล็กๆเป็นทีมข่าว Easy News Easy ยุคนนะครับที่ลงพื้นที่ไปทำข่าวจริงนะเกาะติดสถานการณ์ข่าวมีทีมช่างภาพอะไรแบบนี้นะก็ มีรายงานข่าวด่วนไม่พลาดนะครับคลุกวงใน นะคลุกวงในข่าวมาติดตามอย่างแน่นอนนะครับทีนี้คุณอัจฉริยะเองก็กำลังมุ่งมั่นพิสูจน์คดีของคุณแตงโมว่าเป็นว่าไม่ใช่คดีประมาทนะครับนะ ตอนนี้ก็สู้กันอย่างหนักเลยนะพยายามดันเข้าไปนะก่อนหน้านี้ก็พยายามที่จะ ให้อัยการสูงสุดนะครับรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับคุณอัจฉริยะเองก็ถือว่าเป็นนักสู้นะครับแล้วก็มีคดีความทั้งถูกฟ้องทั้งฟ้องคนอื่นเนี่ย เยอะแยะไปหมดนะแกก็คงไม่หวั่นไหวอยู่แล้ว กับสิ่งที่กำลังเผชิญหน้าเผชิญเหตุอยู่ณขณะนี้นะครับทีนี้คดีนี้ที่ทนายเดชาแจ้งให้กับผู้สื่อข่าวผมให้ดูนะฮะ นี่ครับอยู่ในไลน์กลุ่ม นะน้องทีมข่าวของ Easy News Easy ยุคนเพิ่งส่งให้ผมมาดูนะครับผมก็เพิ่ง กินข้าวอยู่นะ <laughs> เกาะติดข้อมูลข่าวสารตลอดทั้งวัน แล้วคุณอัจฉริยะไปพลาดโดนศาลตัดสินจำคุกแบบไม่รอลงอาญาด้วยนะครับ ไม่รอลงอาญานะคุณผู้ชมครับซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวรอดู ว่าคดีแบบนี้เนี่ยจะต้องถูกควบคุมตัวไปคุมขัง เลยหรือเปล่า หรือยังมีโอกาสที่จะอุทธรณ์ หรือมีโอกาสที่จะต่อสู้ได้นะเดี๋ยวขอดม ยาดมสมุนไพรตาหงไทยสูตรสองไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะ เออแต่อ่านข่าวแล้วมันก็ ตื่นเต้น เหนื่อยแหละว่ากันง่ายๆขออนุญาตดมหงไทยนิดนึง โอ้แกเป็นนักสู้คุณอัจฉริยะแต่รอบนี้เนี่ยจะติดจริงหรือเปล่า หรือว่าจะมีโอกาส ปล่อยตัวออกมานะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ย คงจะมีรายงานความคืบหน้าออกมาเพิ่มเติมเพราะว่า เอ่อ แล้วทำไมไม่บอกว่าคดีอะไรเดี๋ยวแป๊บนึงครับนะพ่อแม่พี่น้องประชาชนกำลังเข้ามาคือผมต้องเกริ่นก่อนนะครับไม่งั้นมันมันอาจจะไม่เข้าใจนะ คือถ้าย้อนกลับไปเมื่อเมื่อปีหกหก ต่อเนื่องจนถึงปีหกเจ็ด คือผมถึงเกริ่นนะครับเดี๋ยวใจเย็นแป๊บนะครับผมถึงเกริ่นว่าคุณอัจฉริยะแกเป็นนักสู้นะแกมีคดีความกับเ เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเยอะ นะแล้วก็ แกก็ สู้มาโดยตลอดนะผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับทีนี้เมื่อปีหกหกต่อเนื่องจนถึงปีหกเจ็ด แกไปมีคดีกับ ผู้การจ๋อนะครับ สมัยที่เป็นผู้บังคับการสืบนครบาล ผู้การจ๋อปัจจุบันท่านเป็นพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีครับ นะปัจจุบันท่านขึ้นไปเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจ นครบาลนะครับ นะขึ้นเป็นพลตำรวจตรีสมัยนั้นเนี่ยท่านเป็นผู้บังคับการฝ่ายสืบสวนตำรวจนครบาลผมทวนความก่อนนะฮะ เป็นโจทยื่นฟ้องคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ในความผิดฐานแจ้งความเท็จ แล้วก็หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาต่อศาลอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองหก สามสองเก้า โดยกล่าวหาว่าไปโยงใยกับขบวนการที่ทำผิดกฎหมาย แล้วก็ทำให้ผู้การจ๋อเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง ศาลมีความเห็นว่า นะศาลก็มี คำสั่งณขณะนั้นยกฟ้องนะครับ ยกฟ้อง คุณอัจฉริยะ เนื่องจากศาลมองนะครับว่าการตีแผ่เรื่องราวของคุณอัจฉริยะนั้น มีประโยชน์ต่อสาธารณะ ไม่ถือว่าเป็นความผิดอ่าเอาตรงนี้ก่อนนะฮะ คือคือคุณอัจฉริยะเนี่ยแกมีหลายเรื่องไงนะหนึ่งในนั้นก็คือเอาละวันดีคืนดีแกก็ไปมีคดีกับผู้การจ๋อ นะผู้การจ๋อพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี ที่คู่กับสารวัตรแจ้ดังๆอ่ะนะที่ดังๆเลยอ่ะนะครับแต่ครั้งนั้นในศาลยกฟ้องนะครับ บอกว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยนะครับ นำตีแผ่เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ ตอนนั้นเนี่ยเริ่มแจ้งความกันตอนปีหกหก แล้วต่อมาศาลก็ตัดสินยกฟ้องในปีหกเจ็ด เมื่อช่วงปลายปีนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็นึกว่าเอ้ยคดีคงคดีความเนี่ยมันก็ผ่านไป เห็นไหมคดีคงคดีความมันก็ผ่านไปผมก็นึกว่าจบแล้วนะก็นึกว่าไม่มีอะไร แต่ปรากฏว่า ล่าสุด เป็นทนายเดชาครับอยู่ๆก็มาแจ้งข่าวให้กับนักข่าวทราบไง นะ โดยบอกว่าหมายข่าวศาลวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปีหกแปด เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาฟังดีๆนะครับ ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก นัดฟังคำสั่งคดีละเมิดอำนาจศาลครับอ้าว เป็นคดี ละเมิดอำนาจศาลนะครับ เป็นคดีละเมิดอำนาจศาลฟังช้าๆชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะ แต่เป็นคดีละเมิดอำนาจศาลกรณีที่คุณอัจฉริยะ มีการส่งไฟล์คำพิพากษาย่อ คดีที่พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ที่มีข้อเท็จจริงถูกลักลอบคัดถ่าย ไปโดยยังไม่ได้รับอนุญาต คัดถ่ายโดยชอบจากศาล อันนี้ผมเอาเป๊ะๆเลยนะ จากทนายเดชานะฮะ เป็นคดีละเมิดอำนาจศาล แต่เป็นข้อมูลที่เกี่ยวเนื่อง มาจากคดีของพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี โดยศาลตัดสินให้จำคุกคุณอัจฉริยะ สองเดือน โดยไม่รอลงอาญานะครับ อันนี้คือทนายเดชาแจ้งนะเมื่อตอนเที่ยงนิดๆเนี่ย นี่ก็เป็นข่าวด่วนเลยนะครับ ส่วนทนายเดชายังไม่ได้ติดเออยังไม่ได้ถูกตัดสินจำคุกนะฮะ นะก่อนหน้านี้แกก็โดนตัดสินจำคุกแต่รอลงอาญา คดีกับใครอ่ะคดีกับอาจารย์ออส ก็อุทธรณ์กันไปต่างฝ่ายก็ต่างอุทธรณ์แล้วแกก็ไปมีคดีกับคุณสนธิด้วย กับคุณสนธิเนี่ยต่างฝ่ายก็ต่างฟ้องกันไปแล้วก็ฟ้องกันมานะครับแต่ล่าสุดเนี่ยนะอันนี้ชัดเจนนะ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับก็เข้าไปดูกดเลื่อนดูย้อนหลังได้ ว่ามันมีที่มาที่ไปเนี่ยต่อเนื่องกันมาอย่างไร ผมก็ทราบข่าวมาเกาะติดข่าวสารพอมีความคืบหน้าเร่งด่วนก็เลยเอามารีบแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับหากชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับสองเดือนนะฮะมีคนบอกว่านึกว่าสองปีสองเดือนครับ ทนายเดชาแจ้งว่าเป็นคดีละเมิดอำนาจศาล นะครับหากชื่นชอบข่าวด่วนสไตล์แบบนี้นะมีข่าวปัจจุบันทันด่วนก็จะรีบรายงานให้ได้รับทราบสามารถกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เอาไว้ได้ช่วงท้ายของรายการนะครับสนับสนุนทีมข่าวของเราทำงานเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็เกาะติดข้อมูลข่าวสารสามารถสั่งซื้อสินค้าจากยุคนนะฮะเป็นสินค้าชุมชนจากอำเภอปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดผมเองมีทั้งไส้อั่วแล้วก็แหนมนะครับสนใจเพียงคำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่า inbox กล่องข้อความก็ได้นะฮะคุณผู้ชมครับสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนทีมชุมชนได้ข่าวดีข่าวแม่นยำนะ ไปแล้วก็ได้ของอร่อยไปรับประทานครับ